สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม map Backroom Morphs อีกแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาต่อ part 2กัน เจ้าหมามาสิ ไม่กลัวหรอก ว้า เราก็จะมาสอนหาตัวต่อ part 2กันนั่นเอง part ที่เราสองตัวอะไรไปบ้างนะลืม ตัวเนี้ยลืมว่าเอายังไง เจ้าหมาเนี่ย หมาน้ำตาลนี้ ลืมเอายังไง ส่วนตัวที่เหลือ Peppa Pig ก็ลืมเหมือนกันนะ Peppa Pig ตัวสีแดงลืม โอเค มันก็จะถ้าเรามาตรงนี้ตอนแรกครับ มันก็จะมีตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้นั่นเอง นั่นแหละเราก็สามารถเก็บได้เลย ตรงนี้มี portal เราก็จะ ตอนหาไปแล้วนี่ใน portal โอเค มาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกนั่นเอง ตรงนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ว้า ตกใจหมดเลยเพื่อน เลือกอันนี้ครับ เอ้า เมื่อก่อนเขาให้เลือกอันนู้นไม่ใช่เลย ทำไมมันเปลี่ยนอีกแล้วงง ปฏิเบน ไปไปไป ไปเลย โอเคนะครับเราก็จะมาตรงนี้แล้วเราก็จะเลือกอันนี้ไป นี่แล้วเราก็จะได้ skin มานั่นเอง ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วเราก็จะได้ skin มาเลย ส่วนอันที่เหลือผิดหมด นะครับ เราก็จะเข้าไปตรงนี้กันไปหา Buff Dog นี่นะครับ Buff Dog เราก็จะมาหากุญแจกัน มีสองตัวอยู่ในที่นี่ด้วยกัน ตัวแรกเราต้องหากุญแจตรงนี้ เอากุญแจตรงนี้มา จากนั้นเราก็ไปตรงแรก มันจะมีที่ขายอยู่ นี่ครับ เราก็จะขายเลย ข้างในนี้ก็จะมีที่เอาตัวอยู่นะ ส่วนข้างนอกก็จะมีค้อน เอาค้อนมา ไปทุบเลย ทุบตรงนี้ ปัง มันก็จะมีตัวอยู่ข้างในนะครับ แต่ผมเก็บไปแล้วนั่นเอง เบ้เบ้เบ้ ไปแล้ว โอเค เราจะไปหาตัวอะไรกันต่อดีนะ ตรงนู้นก็หาแล้ว ตรงนั้นก็หาแล้ว ตรงนู้นนี่นั่นก็หาไปแล้ว ข้างในนี้ก็หาไปยัง พามาแล้วนี่ ใช่ไหม ใช่ พามาแล้ว นะครับ
เป็นไงลูก
กลับกลับกลับ เดินทับ เดินทับ
ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ
ทับไม่ได้อะ
สาแก่ใจยัง
เราก็จะไปตรงนู้น ซึ่งไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวมามั่วๆเลย ก็จะมีตรงนี้แหละ
นั่งไหม
ไม่มีอะไร มีหมาอยู่มั้ง ถ้าจะไม่ผิด อาจจะเป็นหมา แต่ว่า
ลองนั่งดู
ผมลืมไปแล้วว่ามันใช่หรือเปล่า นั่นเอง
ต้องให้หม่ามีพานั่งเหรอลูก สงสัยสาว
เก็บกุญแจ ว้าย กับตัวโซดา ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะนั่งนั่ง
ไขประตู ยังไม่เคยไขใช่ไหม ไป เข้าสิ ก็เคยไขไปแล้ว
ให้พี่
ลงไปเลย เข้าตู้เกม
โอ้ยไม่เคย
มีตัวอยู่ตรงนี้ ไปเอาได้เลยนะครับ
ไปดูชั้นล่างกันไป ไปลูกไป
ตรงนี้เคยสอนไปแล้ว ตรงนี้ยัง
จับขอบ
สวัสดี สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ปกติมันต้องมีกุญแจอยู่เซ่ ทำไมฉันหามันไม่เจอ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เฮือจะตายแล้ว นี่ไงกุญแจอยู่ตรงนี้ นั่นเองนะครับ ว่าเกือบตาย ใคร
ทำไมเขาไม่เปิดเพลง
ก็จะมีตัวเจ๊กอยู่ข้างในนั่นเอง สามารถเก็บได้เลย ไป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  ไปตรงอื่นกัน ฝั่งนี้เก็บไป ฝั่งนี้สอนไปแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ ก็จะมีตัวหาเราอยู่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่
แล้วตัวไล่เราอยู่นะ โอ๊ย
ตรงใกล้ๆผักใหญ่
อยู่นี่ อันนี้ลืมทางเอาจริง ลืมทาง ลืมทางจริง ตรงนี้แน่เลย น่าจะมีตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิด เชื่อไม่มี หู วาร์ปกลับแล้ว บ๊ายบาย โอเค เรา เหลือตัวอะไร ว้าว
How many years?
Nasıl komutanım, beğendin mi burayı?
รู้สึกว่า เหลืออยู่ นะ
Genç,
ตัวสีชมพูลืมจริงๆอ่ะ ตอนแรกมันเป็นตัวที่อยู่ในbackroomอะแต่มันเป็นสีชมพูนั้นลืมจริง เอาไง
You ever see that?
มาฝั่งนี้กันบ้าง มาทางด้านของ ฝั่งนี้กันบ้างนั่นเอง
หวานมาก
เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน ขึ้นลิฟต์ไปเลย ขึ้นไป เย้เย้ เอ้ยลงสิไม่ใช่ขึ้น สวัสดีแท้เลยครับเบ ฉันโตหก
ใช่เขาทำ
จะทำยังไง
อันเดอร์
เฮ้ยค้าง เออ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับไปต่อ part 3กัน